เรื่องใหญ่ต้องขยายไปกันที่จังหวัดตราดค่ะ เพราะว่าชาวบ้านที่ด่านชุมพลเขาบุกไปทวงนะคะ เงินชดเชย กรณีที่มีการเอาที่ดินของเขาเนี่ยไปสร้างอ่างเก็บน้ำทีนี้เนี่ยเขายังไม่ได้รับเงินชดเชยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งผ่านมานานประมาณสัก ยี่สิบ ปีแล้ว ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทางด้านของชาวบ้านตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่นะคะนี่ค่ะ รวมตัวกันมานะคะ เพื่อที่จะมาขอพบผู้อำนวยการโครงการชลประทานตราด มายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม บอกว่าตรวจสอบให้หน่อยซิเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยเนี่ยกรณีที่นำเอาที่ดินของพวกเขาไปสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ทีเนี้ยมันยังมีชาวบ้านอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณสัก สิบเก้า ครัวเรือนค่ะ ที่เขายังไม่ได้รับเงินชดเชย แล้วชาวบ้านเนี่ยมีการไปฟ้องศาลแล้วนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยศาลมีการยกฟ้อง ชาวบ้านบอกว่าไม่สิมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะต้องได้ เพราะฉะนั้นเขาไม่ละความพยายามค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ไม่มีที่ดินทำกินก็แล้ว สอง แล้วเงินชดเชยที่เขาจะได้รับ เขาก็ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ค่ะ
มันมีประเด็นน่าสนใจอย่างนี้นะถามว่าไม่ได้รับเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอเรื่องของเงินชดเชยไม่ใช่ค่ะมันมีคนบางกลุ่มได้รับ
อืม
แต่คนที่ได้รับเขาว่ากันว่าไม่ใช่คนเดือดร้อนตัวจริงอ้าวและคนเดือดร้อนตัวจริงก็เลยต้องร้องเรียนกันอยู่จนทุกวันนี้นะคะไล่เลียงให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมคะพอร้องเรียนกันมาเรื่อยๆใช่ไหมกระทั่งสองปีก่อนเนี่ยค่ะ
อ่า อืม
ก็มีทางด้านของคณะกรรมาธิการการเกษตรและกรมชลประทานนะคะร่วมกับจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีมติให้ตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องนี้เอาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะแต่หลังจากนั้นอ้าวเหมือนจะมีความหวัง
อา ค่ะ
เรื่องมันเงียบไปอีกค่ะพอเรื่องเงียบชาวบ้านก็ทำเรื่องถวายฎีกากันขอให้ทบทวนและพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งเพราะว่าหลักฐานที่เป็นเอกสารน่ะก็มี
อืม
และยังมีพยานที่ให้ข้อมูลอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่บอกว่ามันมีคนที่ได้รับค่าชดเชยแต่คนที่ได้รับค่าชดเชยน่ะเป็นเหมือนแบบในทุน
อา อืม
แต่ทีเนี้ยคนที่ลำบากจริงๆที่เป็นชาวบ้านตาดำๆจริงๆอ่ะไม่ได้รับนะคะก็มีการบอกว่าเอางั้นคุณก็ไปหาเอกสารมา
อืม
ไปหาหลักฐานมาอีก
ชาวบ้านก็ไปหา
ได้เราก็พยายามไปหาคือคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆ
เออ อืม
ก็ไปหามาอีกแล้วก็ไปยื่นอีกคือจะใช้คำว่ายื่นแล้วยื่นเล่าก็ก็คงไม่ต่างจากนี้มากนะคะปรากฏว่าก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่ดีไปฟังเสียงกันค่ะ
อา ค่ะ
นิดเดียวประมาณสี่ไร่นะฮะแปลงที่หกแปลงที่ห้าครับเนี่ยตามตัวนี้เลย รับเงินไปแล้ว แต่ไปรับถึงยี่สิบหกไร่สามงานสิบสี่ตารางวาทำไปแล้วด้วยคำสั่งศาลเราเคารพ แต่ไอ้ที่ไอ้ที่พูดถึงเนี่ยเราจะขอตรงนี้นะครับขอช่องนี้ช่องที่เราจะต้องได้ตังค์อย่างหนึ่งให้เหมือนกับคนที่เขาได้ไปก่อนแล้ว
อื ม
อืมเนี่ยค่ะซึ่งการที่ชาวบ้านเขารวมตัวมาพบกับทางด้านของผู้อำนวยการโครงการชลประทานครั้งนี้เนี่ยก็มีทางด้านของนายอธิพัฒน์ลาภอุดมหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานโครงการชลประทานตราดท่านก็กรุณามาเป็นตัวแทนรับฟังความเห็นของชาวบ้านนะคะเพื่อที่จะเอาเรื่องทั้งหมดเนี้ยไปนำเสนอผอ.อีกทีหนึ่งซึ่งข้อเรียกร้องของชาวบ้านเนี่ยคืออะไรก็คือขอให้โครงการชลประทานตราดเนี่ยพิจารณาเรื่องนี้ให้เสร็จภายในสิบห้าวันได้ไหม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ